สวัสดีค่ะสิริเล่าข่าวนะคะวันนี้วันเสาร์นะคะเพื่อนๆเสาร์ที่12พฤศจิกายน2565นะคะตอนแรกสิริว่าจะนอนหลับพักผ่อนแล้วก็หยุดนะคะแต่ว่าเผอ,อ,อิญมันมีเรื่องเ,ออเกี่ยวกับ f o r e x d ีจะมาอัปเดตนะคะเพื่อนๆก็เลยเออมาเล่าสักหน่อยดีกว่า ก็คือจากเหตุการณ์ที่16ผู้ต้องหานะคะที่ได้ทยอยกันมารายงานตัวนะคะเพื่อนๆรูปนี้เป็นรูปที่สิริทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีการเปิดหน้าเปิดตากันนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่านะคะดูหน้าปกที่จะมีรูปภาพนี้นะคะ่ะเพื่อนๆแปะเอาไว้ รู้สึกสิริจะตั้งหัวข้อว่า16ผู้ต้องหานะคะทีนี้เราก็มาอัปเดตเนาะตั้งแต่วันที่สิรินำรายชื่อจากรายการของคุณหมาแก่แล้วก็แมวสาวเนี่ยมาค้นหาข้อมูลว่าเออแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆก็ตำรวจนะคะก็แจ้งว่า16คนเนี่ยมารายงานตัวแล้ว14คนนะคะเพื่อนๆ ส่วนคนนี้นะคะหมายเลขห้าแล้วก็หมายเลขหกนะคะเพื่อนๆคนนี้เนาะนี่คือเอ็ดดี้นะก็หนีกลับฮังการีไปแล้วนะคะตั้งแต่ปี2020นะคะเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนาะเอ็ดดี้นี่เป็นนายแบบเก่านะคะเพื่อนๆสิริก็ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเอ็ดดี้นะคะเพื่อนๆกดเซิร์ชนะคะหาได้เองเนาะ ก็อยู่ในช่องของซิลินี่แหละก็จะเป็นภาพตั้งแต่สมัยที่เขาทำงานเป็นในแบบนะคะเพื่อนๆส่วนดาริวเนี่ยก็มีข่าวว่าหลบหนีไปสิงคโปร์นะคะเพื่อนๆอ,อันนี้ก็จะเป็นข่าวที่สำนักข่าวต่างๆเล่านะคะสรุปแล้วเนี่ยก็เป็นไปนตามคาดนะคะเพื่อนๆเ,เพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเนาะเขาสามารถที่ที่จะเดินทางกับ บ้านเมืองของเขาได้นะคะเพื่อนๆส่วนที่เหลือ,อน,นี่ก็เป็นคนไทยเนาะก็จะมีดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าจะล่าเรืองเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเปลี่ยนกุ่นซื้อนะคะจากทนายเจมส์นะคะมาเป็นทีมทนายของคุณแอปเปิลนะคะเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าเรื่องของคุณแอปเปิลเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะทยอยเล่าข้อมูลของเขาเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อข้อมูลนะคะว่าเออมีคนเหนียวไปสองคนนะแล้ว DSI น่ะทำอะไรอยู่นะคะก็มีสำนักข,ข่าวคุณลุงสนทินะคะผู้จัดการออนไลน์แล้วก็พี่เคนโดก็เอาข่าวนี้มาเล่านะคะแล้วก็แอดมิน A ผู้สาบศูนย์นะคะซึ่งหายไปจากาหน้า facebook นะคะประมาณ5วันหรือ6วันนี่แล้วค่ะเพื่อนๆแล้วลูกเพจกำลังตามหานะคะก็ได้เล่า เรื่องของดานิวยังไปนะคะมันก็แปลกๆเนาะเพื่อนๆพอไปเล่าเรื่องของดานิวแล้วก็มีการแซดดีเเล็กๆน้อยๆนะคะอยู่ๆแอดมินเก็หายตัวไปนะคะอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์นะคะว่าซิลิกับแอดมินเอไม่ใช่คนเดียวกันนะเพราะว่า,าซิลิ่นะรู้แค่10ส่วนแต่ว่าแอดมินเอเขารู้100ส่วนนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดู ปฏิกิริยาของ DSI นะคะ DSI ก็ได้แจ้งข่าวนะคะเพือ่อนๆสิลีเห็นว่า Admin A แกไม่ได้มาอัปเดตเนาะสลีก็เลยจะเอาข่าวนี้มาเล่าดีกว่าเนาะเพราะว่าเห็นมีแต่คนต่อว่า DSI นะคะเ,เมื่อวันที่9พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ DSI นะคะก็ได้ลงข่าวนะคะผ่านหัวข่าวว่าสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแชร์ forex ที่ดี เดินหน้าขอความร่วมมือส่งผู้ลายข้ามแดนเนื้อข่าวนะคะเพื่อนๆตามที่พนักง,งานอายการสำนักง,งานอายการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ4มีหนังสือแนะนำให้พนักง,งานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นัะข่าเพื่อนๆดำเนินคดีแก่บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทําผิดฐานร่วมกัน กู้ยืมเงินอันเป็นการช่อโกงประชาชนในวงเล็บ Forex c d เพิ่มเติมอีกจำนวน16รายนั้นและกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อนุมัติให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนกรณีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษที่2.3 7ทับ2.565นั้นคณะพนักง,งานสอบสวนคดีพิเศษที่2.3 7ทับ2.565นั้นได้พิจารณาพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าคดีนี้ มีพยานหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลทั้ง16ลายนั้นน่ะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดจึงได้ออกหมายเรียกเพื่อนฟังอันนี้ไ้นะหมายเรียกนะคะไม่ใช่หมายจับจึงได้ออกหมายเรียกบุคคลทั้ง16คนเนี่ยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหานะคะซึ่งเราก็เห็นตามข่าวเนาะว่าจะต้องมาที่ DSI นะคะปรากฏว่ามีผู้ถูกกล่าวหาจำนวน เพียง14ลายนะคะได้มาพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะคะแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการให้ปากคำด้วยนะคะยกเว้นแต่ผู้ต้องหาที่เป็นชายชาวฮังการีนะคะซึ่งพนักงานสอบสวน DSI เนี่ยได้รับแจ้งจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าผู้ต้องหาชาวฮังการีก็คือนายเอ็ดดี้นะคะพเพื่อนเพื่อน ได้ออกจากประเทศไทยไปแล้วตั้งแต่วันที่14มกราคม2563 63 64 65นะคะเพื่อนๆ2ปีนะคะ2ปีเกือบจะ3ปีล้ส่วนผู้ต้องหารายสุดท้ายซึ่งเป็นผู้ชายชาวสิงคโปร์ก็คือนายดาริวนะคะเพื่อนๆพนักงาน DSI ก็ได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่ นายดาริวนะคะหรือว่าผู้ต้องหาดังกล่าวเนี่ยจงใจขัดขืนไม่ยอมเข้าพบพนักงาน dsi ตามหมายเรียกและจากการตรวจสอบข้อมูลไปยังสำนักง,งานตรวจคนเข้าเมืองก็ทราบว,ว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวได้เดินทางออกจากประเทศไทยเมื่อวันที่25ตุลาคม2565สรุปนะคะเ,เพื่อนๆ14มกระลา2563เอ็ดดี้หนีออกจากไทยนะคะ 25ตุลาคม2565ดาริลหนีออกจากประเทศไทยนะคะคณะพนักง,งานสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าพนักง,งาน DSI นะคะเ,เพื่อนๆแล้วก็ระบุคดีของอแก๊งหรือว่าล็อตของแมนไบเตอร์เนี่ยก็คือคดีพิเศษที่2.3 7ทับ6.5นะคะจึงได้ดำเนินการยื่นคำร้องขออนุมัติหมายจับ เห็นไหมเพื่อนๆจากตอนแรกหมายเรียกเรียกเราไม่มานะคะก็ต้องขอหมายจับนะคะเพื่อนๆก็คือ ESI ได้ขอหมายจับทั้งผู้ต้องหาก็คือเอ็ดดี้แล้วก็ดาริลนะคะผู้ต้องหาทั้งสองลายเนี่ยที่ได้หลบหนีไปแล้วต่อศาลอาญานะคะทีนี้ศาลอาญาก็เออขอก็อนุมัตินะคะมีการอนุมัติหมายจับนะคะเพื่อนๆผู้ต้องหาทั้งสองลาย เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้หมายจับเนี่ยจะมีเลขหมายจับด้วยนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวสิริดูเลขหมายจับเ,เลขหมายจับที่สองสี่หนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกห้าแล้วก็สองสี่หนึ่งสองทับสองห้าหกห้านะคะตามลำดับเอ,อถ้าตามลำดับเนี่ย สองสน่ี่น่าจะเป็นเอ็ดีนะคะแล้วก็2อ1 2ก็น่าจะเป็นดารลิวนะคะเ,เพื่อนๆทั้งนี้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะได้ดำเนินการประสานงานกับกองกิจการต่างประเทศแล้วก็คดีอาชญากรรมระหว่างประเทศเพื่อดำเนินการขอส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสองลายนะคะแล้วก็จะเรียกผู้ต้องหาทั้งสองลายนี้ว่าเป็นผู้ลายข้ามแดนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการออกหมายจับนะคะเพื่อนๆก็ลงวันที่นะคะวันที่ของข่าวนี้ก็คือ9พฤศจิกายน2565นะคะก็คือกว่าจะมีข่าวที่เป็นทางการจาก DSI นะคะเพื่อนๆคือเขารอให้อาสารนะคะอนุมัติหมายจับให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ ออกข่าวไปทีเดียวเลยว่าเออรู้นะว่าหนีไปแล้วแล้วก็จะต้องมีหมายจับเนาะก็ให้สารอนุมัติแล้วหลังจากนั้นถึงจะแจ้งข่าวให้ทราบนะคะเ,เพื่อนๆวันนี้วันที่12เนาะวันที่9 1้1ส1 2ก็คือ3วันที่แล้วเนาะเ,นเพื่อนๆอันเนี้ก็คือถ้าแอดมินเเห็นนะคะก็คงจะ ดีใจเนาะแล้วก็คงจะไม่ว่า DSI นะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงปล่อยให้ดาริวหลุดลอดไปได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอ,อ,อีก14ลายน่ะก็มาพบตำรวจ DSI เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆนะสิริสนใจเนี่ยพอออกอฟเนี่ยเพราะว่าไม่เห็นภาพแล้วก็ไม่เห็นข่าวหรือว่าคนที่ให้ความสนใจมากนะคะทั้งๆท,ที่พอออกอฟเนี่ย มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักการเมืองของฝั่งพรรคประชาธิปัตย์นะคะเพื่อนๆเรื่องนี้สิริก็ได้เล่าไปแล้วนะคะให้สำหรับคนที่มาใหม่หรือไม่เคยฟังนะคะก็ไลดูย้อนหลังได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าวของ DSI นะคะเพื่อนๆก็คือสิรออิ Siri เห็นคนใน a ฟ e b o o k นะคะเข้ามาลุมด่า DSI นะคะเยอะแยะมากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า s ิริก็ไม่ได้เอามาเล่าอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่ามาบ่นกระปอดกระแปดตามสไตล์ s ิริเล็กๆน้อยๆนะคะว่าทําไมถึงปล่อยไปได้นะคะแต่ว่า DSi ก็มาแจ้งข่าวให้เราทราบนะคะว่าเออมีการออกหมายจับแล้วนะแต่ว่าพวกแมนกับใบเตยเนี่ยเป็นแค่หมายเรียกนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้หนีนะคะแล้วช่วงที่ใบเตยไปเที่ยวอีซา์โคลเรียนะคะแอดมินเอกแก็กังวลนะคะว่าใบเตยจะหนีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆคือใบเตยก็กลับมาประเทศไทยนะคะแล้วก็มารับงานร้องเพลงนะคะเป็นปกตินะคะคือนางดูปกติมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วในช่องของสิริเนี่ยสิริก็จะไม่ได้ว่าคุณใบเตยอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเพราะว่าแกเปลี่ยนทนายไงคะเพื่อนๆแล้วทีมทนายอันนี้จะมีความเกี่ยวข้องหรือว่าจะเรียกว่าเป็น มีบารมีก็ได้ค่ะเพื่อนๆเ่ะเรามาดูชื่อว่าคุณแอปเปิลนะคะที่ยืนประกบข้างกับคุณใบเตยเนี่ยนะคะเขาเออ่มีประวัติออกตามสื่อนักหนังสือพิมพ์ยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆก็จากตอนที่แล้วนะคะที่สิริได้เล่าว่าแกเนี่ยน่าจะเป็นทีมทนายของวัดนะคะก็คือคุณแอปเปิลเนี่ยน่าจะเป็นออ่ ผู้กว้างขวางแถวสามพันทวงศ์นะคะนั่นก็คือน่าจะเป็นทีมทนายให้กับวัดสัมพันธทวงศ์นะคะเ,เพื่อนๆทีนี้เราก็มาค้นข้อมูลเพิ่มนะคะว่าเออนอกจากวัดสัมพันธทวงศ์แล้วเนี่ยคุณแอปเปิลเนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องนะคะกับวัดยานนาวาด้วยนะคะเ,เพื่อนๆนก็จะมีมูลนิธิที่เรียกว่ามูลนิธิมูลนิธิห้าธนวานะคะเ,เพื่อนๆคณะกรรมาการเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีพระมาด้วยนะคะเป็นคณะกรรมการในส่วนที่เรียกว่าที่ปรึกษากิติมศักดิ์นะคะแล้วก็ตำแหน่งของท่านเนี่ยก็คือกรรมการมหาเถรสมาคมนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดญาณาาวานะคะท่านก็มีชื่อว่าพระพรมวชิรยานนะคะ,ะส่วนคนที่เป็นประธานเนี่ยก็คือคนนี้นะคะดรเร์จรินส่วนแก้วนะคะเพื่อน เ,เพื่อนๆก็สามารถเสิร์ชชื่อของดรจริญสวนแก้วนะคะก็จะเห็นผลงานนะคะว่าเออเป็นประธานมูลนิธิ5ธันวามหาราชเนี่ยก็จะจัดงานที่เกี่ยวข้องกับเจ้านายหรือว่าเชื้อพระวงศ์นะคะทีนี้นอกจากประธานแล้วเนี่ยก็ยังมีคณะกรรมการอีกหลายท่านนะคะแต่ว่าเออมาดูกรรมการท่านนี้คะ่ะเ,เพื่อนๆคนสุดท้ายเนี่ยที่ใส่เสื้อเขียวๆเ,เนี่ยนะคะเ,เพื่อนๆเดี๋ยวสิริซูมให้ดูนะเขามีชื่อว่า คุณพันชยาธนเสษวัพัก์นะคะเป็นกรรมการแล้วก็เป็นรองเลขาธิการด้วยนะคะคนคนเนี้ยนะคะเพื่อนเพื่อนก็คือคุณแอปเปิลนะคะเป็นคนคนเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าภาพที่ถ่ายคู่กับใบเตยเนี่ยจะเป็นยุคที่สูงวัยนะคะแต่ว่าภาพในส่วนของอสมัยที่ยังเป็นกรรมการแล้วก็รองเลขาธิการแล้วก็เป็นข้อมูลเปิดเผยต่อสาธธราชนเนี่ย น่าจะเป็นรูปสมัยที่แกยังสวสาวอยู่นะคะเพื่อนๆอันเนี้ยเพื่อนๆที่คิดว่าเอ๊ะทำไมแมนกับไปเตยถึงดูมั่นใจนะคะก็เพราะว่าออ่เคุณแอปเปิลเป็นคนกว้างขวางนะคะแล้วก็น่าจะมีความจงรักภักดีแล้วก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเสื้อเหลืองนะคะหรือโดนฝั่ง เสื้อแดงเรียกว่าสลิมนะคะเพื่อนๆก็น่าจะแอบให้กำลังใจคุณแอปเปิลนะคะให้สามารถช่วยใบเตยได้นะคะเพราะว่ามีความรักเจ้านะคะเพื่อนๆบางคนก็จะเอาเรื่องสองเรื่องนี้มาผสมปนเปกันแบบไม่ลืมหูลืมตานะคะเพื่อนๆก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเพื่อนๆเป็นเสื้อเหลืองหรือว่าเสื้อแดงนะคะเป็นสลิมหรือว่าเป็นสามกลีบนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่สิริสนใจเนี่ยเพื่อนๆดูรูปของท่านเจ้าอาวาสนะพระพรมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเนี่ยนอกจากจะรู้จักมักคุ้นกับคุณแอปเปิลนะคะคนนี้เนาะเ,เพื่อนๆดูรูปนี้นะนายอภิรักษ์เนี่ยค่ะเพื่อนๆในกรอบสีเหลืองเนี่ยสิริไปแคปภาพมานะคนนี้จะเป็นอภิรักษ์เนาะส่วนคนนี้ก็จะเป็นมาร์คศิวากรนะคะ คนนี้จะเป็นหนึ่งในสิบหกผู้ต้องหาล็อตแมนแล้วก็ล็อตใบเตยนะคะเพื่อนๆก็เคยมากราบนะคะพระพรมบชิรยานแห่งวัดยานนาวานะคะเพื่อนๆซึ่งาภาพเนี้ยสิริจะเล่าไปแล้วนะจะเล่าไปเ,าเรื่องของคนที่มาเป็นคนยื่นจัดตั้งมูล,ลนิธิธรรมมาพิรักษ์นะคะเพื่อนๆอันเนี้ยอันนี้ก็จะ มีเล่าไปแล้วนะในตอนก่อนๆน,นะคะแล้วรู้สึกในตอนนั้นสิทิจะพัมภารนาถึงราชการที่สามนะคะ <c oughs> จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเออภาพเนี้ยเคยเล่าไปแล้วนะสิทิก็มานั่งแปลกใจว่าเออวัดยานาวานี่มีดีอะไรนะททำไมไนายอภิรักษ์ถึงจะต้องมาเยี่ยมนะคะแ้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะใส่สูตรปูกไทย พามือขวาของเขาก็คือนายมาร์คซิบากรมาด้วยนะคะพาคนที่มีส่วนในการจัดตั้งมูลนิธิธรรมาพิลักษ์มาด้วยนะคะเพื่อนๆอ,อันนี้ก็คือจะเป็นแก๊งฟอ l เล็กซ์นะคะแก๊งฟอเล็กซ์ก็จะชอบเข้าหาพระนะคะเพื่อนๆเ,เอาละค่ะคลิปนี้นะคะซิลิก็มาอัปเดตสั้นๆน,นะคะว่าเา16ผู้ต้องหาเนี่ย ตามที่สิริได้ทำเอาไว้น่ะน่าจะเป็นภาพที่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆล้วภาพเนี้ยก็เป็นภาพที่สิริทำเองเนาะก็คือหารูปของแต่ละคนเนี่ย่ออมาเรียงกันนะคะเพื่อนๆล้วแต่ละคนเนี่ยสิริก็ได้เล่าประวัติของพวกเขาไปแล้วนะแม้แต่ว่าหมายเลข14เนี่ยซึ่งก็ไม่เห็นมีสำนักข่าวไหนที่จะมาเจาะ ลึกถึงชีวิตของเขานะคะสิริก็ได้เล่าไปแล้วนะคะหรือแม้แต่ผู้กำกับคุณโจโปิยวัฒน์นะคะสิริก็เล่าไปแล้วนะคะเพื่อนๆอ,อันนี้อ๋อยังเหลือ,อพี่ชายของโบสกัสมานะคะแล้วก็คุณแม่ของเขานะคะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท BSI นะคะสิริก็ยังไม่ได้เล่าหรือว่าเอารูปภาพมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าเขาปิด facebook หนีไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีภาพของภอรรยานะคะ,ะของคุณประพลกล่านนี้นะคะที่ไปทำศรลยกรรมที่เกาหลีใต้กับแก้มบุ๋มนะคะเพื่อนๆก็อันนั้นก็ปิด Facebook หนีไปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าลมดีหรือว่ายังไงเดี๋ยวสิริมาเล่าเรื่องของ BSI เพิ่มนะคะหรือว่าอาจจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอก็ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้สิริไปตามข่าวอ่อ ที่จังหวัดน่านอยู่อะค่ะเพื่อนๆเป็นข่าวที่เกี่ยวกับพระนะคะพระที่ทําไม่ดีไม่ร้ายกับสามเณรนะคะเพื่อนๆสามเณรอยู่แค่มสามอยู่เลยค่ะเพื่อนๆเด็กก็เลยไปตามล่าพระรูปนั้นอยู่นะคะแล้วก็จะต้องเอามาขึ้นในเพลย์ลิสต์คนดีสีโลกกันนะคะเพื่อนๆแนะนําแนะนำ เพลย์ลิสต์คนดีสี่โลกันนิดหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่กระทำความรุนแรงนะคะกับคนที่อมีเขาเรียกอะไรล่ะเด็กกว่านะคะเพื่อนๆหรือว่ามีพลังอำนาจน้อยกว่านะคะเพื่อนๆสิริแล้วก็เก็วีประชาชนจะไม่ชอบคนพวกนี้นะคะคนที่ทำาลายพวกเด็กๆนะคะเพื่อนๆเ,เราก็จะพยายามเอาภาพของพวกเขานะคะมา นำเสนอนะคะเพราะว่าประเทศไทยเรานะคะเ,เพื่อนๆชอบปกป้องแล้วก็ปกปิดอัตลักษณ์ผู้ต้องหานะคะทั้งๆที่บางครั้งน่ามีหลักฐานชัดเจนนะคะเ,เพื่อนๆว่ากระทาความผิดจริงนะคะซึ่งผิดกับต่างประเทศนะคะที่เขาจะเปิดภาพเปิดหน้าลงข่าวแล้วก็แจ้งเตือนภัยสังคมนะคะว่าเออคนแบบเนี้ยอันตรายนะ อาวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันนะคะสิริจะพูดออกเหมือนเสียงขึ้นจมูกมาสองสามวันแล้วนะคะเพราะว่าไม่สบายค่ะไม่สบายบ่อยมากคือสิริเนี่ยจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดลมนะคะก็คือถ้าเกิดว่าติดเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรียเนี่ยก็คือเสียงจะหายไปเลยประมาณเดือนหรือว่าสองเดือนค่ะ ก็เลยช่วงนี้ต้องต้องระวังตัวแล้วก็พยายามที่จะถนอมเสียงนะคะเพราะว่าเออเข้าสู่ของการการเล่าเรื่องเรานะคะเป็น The Storyteller นะคะเ,เพื่อนๆก็เลยต้องออพยายามนะคะดูแลเสียงนะคะแต่ว่าก็ดูแลได้เท่านี้แล้วค่ะก็กำลังหาเคล็ดลับนะคะว่าเออจะทำยังไงเวลาเล่าเรื่องเนี่ย เสียงจะได้ใสเหมือนคนอื่นนะคะแต่ว่าสิริเนี่ยมีไอดอลก็คือคุณมดดำนะคะก็เลยไม่สนไม่แคร์อะไรค่ะวันไหนเสียงแหบเสียงแห้งเสียงขึ้นจมูกก็อยากเล่าก็เล่าค่ะทีนี้ถ้าใครมีปัญหานะคะคเพื่อนๆก็ไม่ยากเลยเพื่อนๆก็กดออกไปฟังช่องอื่นนะคะหรือว่าไปถามคนที่เขามาฟังก็ได้ว่าเออสิริเล่าเรื่องฟอ r e x ถึงไหนแล้วนะคะ อาเดี๋ยวทิ้งท้ายนะคะรูปสุดท้ายเนี่ยที่เอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นสองรูปสุดท้ายนะคะรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปประวัติศาสตร์นะคะที่มีภาพของน้องไบร์วชิรวิทย์นะคะที่เป็นแก๊งปาร์ตี้ใส่ชุดสีขาวนะคะเพื่อนๆสิริก็ทำกรอ,อบนะคะบอกว่าใครที่ติดคุกไปแล้วนะคะก็จะมีนายอภิรักษ์นะคะ กากระบาดสีเขียวๆนะคะก็คือเกมแล้วแล้วก็เลขาเจนะคะอันนั้นก็อยู่ในคุกนะคะทีนี้รูปต่อมานะคะก็จะเป็นคนที่สิริวงกลมเอาไว้ด้วยสีแดงนะคะคนที่อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะจากแต่เดิมที่เป็นเพียงผู้ต้องหานะคะตอนนี้ก็ได้กลายล่างเป็นผู้รายข้ามแดน เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยโรงเรียน DSI ก็สิริก็เลยจะให้ดูนะคะว่าเออคนนี้เนาะวงกลมสีแดงคนแรกก็คือเอ็ดดี้หมายจับหมายเลข2411นทับ2565นะคะคนนี้หนีไปก่อนนะคะหนีไปตั้งแต่ปี2020นะคะหรือว่า2563สส่วนดาริวนะคะหมายจับ ก็คือ2412ี่หนทับสองห้าหกห้เพื่อนๆดูเลขนะ2411 2412ก็คือเลขติดๆกันเลยค่ะดาริวนี่ก็หนีไปน่าจะสิงคโปร์เนาะกลับบ้านเก่าส่วนเอ็ดดี้เป็นคนฮังการีนนะคะก็ต้องกลับไปอยู่ที่ฮังการีน,นะคะแล้วส่วนไบร์วชิลวิทย์เนี่ยสิริยังวงด้วยสีเอ่อสีเขียวนะคะก็คือมาน่าจะเป็นแค่พยานเนาะ ส่วนบอลกร,รม,มันเนี่ยก็มาให้ปากคำก็อาจจะอยู่ในฐานะพยานนะคะส่วนคนนี้สีเหลืองๆเนี่ยใกล้จะกลายเป็นสีแดงเหมือนสองคนนี้นะคะก็คือคุณไอซ์อายุวัดนะคะก็มารายงานตัวเป็นเด็กดีนะคะอันนี้สิริขอชื่นชมคุณไอซ์นะคะก็คือหล่อแล้วก็แมนมากกว่าดาริลแล้วก็แมนมากกว่าเอ็ดดีนะคะคือถ้าเรา ทำผิดจริงหรือว่ายังไงยอมรับใชออ้ความผิดนะคะยอมอยู่ใต้กฎหมายนะคะยังไงถึงจะทําเร็วทําชั่วยังไงมามันก็ยังมีส่วนที่น่าชื่นชมนะคะก็คือไม่หนีนะคะทําให้คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเขาก็ยังพอมีความหวังนะคะว่าเออคุณไอซ์อายุวัฒน์อาจจะให้ข้อมูลอะไรลึกๆได้นะคะ ก็อันเนี้ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็รูปนี้นะคะสิริก็เดี๋ยวแถมข้อมูลให้เพื่อนเพื่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าในเนี้ยถ้าจะถามว่าสิริรู้จักกี่คนเนี่ยก็เกือบทุกคนนะคะเพื่อนเพื่อนเอาคนนี้ให้เพื่อนๆนแล้วกันเนาะหนุ่มหน้าตาเอ่อเหมือนชาวเหนือเนี่ยคนนี้ชื่อว่าซูโม่นะคะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าอยากรู้ว่าซูโม,โมเป็นใครเนี่ยให้วิ่งมาถามคนนี้นะคะไบร์วชิรวิทย์นะคะเพราะว่าในงานเนี่ยก็อาจจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนบทสนทนานะคะเพราะว่าซูโม,โมเนี่ยก็เห็นอยู่ใกล้ชิดกับอภิรักษ์มาหลายปีนะคะเ,เพื่อนๆแล้วถ้าเกิดว่าคนในวงเนี้ยอย่างเช่นบอลกัมมันเนี่ยซึ่งมารู้จักอภิรักษ์ที่หลังเนี่ยยังเล่น Forex TD นะคะแล้วเพื่อนๆจะไม่สงสัยหรคะว่าซูโม่เนี่ยซึ่งติดจ่อยห้อยตามอภิรักษ์มาหลายปีเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ Forex TD เลยนะคะอ้าวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆก็คลิปหน้าก็หมายถึงคลิปวันอาทิตย์พรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของคุณแอปเปิต่อนะคะ คุณแอปเปิลเนี่ยมีประวัติที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะคุณแอปเปิลกุืซอคนใหม่ของไบเตอร์แล้วก็ดีเจแมนนะคะเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ